บทที่58 พิชัยพุ่งตัวเข้าใส่กาญชนกหวังว่าจะเผลอแต่ก็ถูกขาเก้าอี้กระแทกเข้าที่หน้าแข้งเจ็บแทบน้ำตาร่วงยังไม่ทันจะตั้งตัวอกเสื้อก็ถูกรวบตัวลอยสูงขึ้นจนเท้าเกือบพ้นพื้นยันไม่ติดพิชัยแกว่งเท้าเปะปะจนหาหลักยืนก็โดนซัดฉาดด้วยฝ่ามือกระด้างแก้มหนึ่งโดนจนหน้าหันแล้วอีกแก้มก็โดนหันกลับมาทางเก่ากาญชนกเขย่ากัปตันเรือ สลัดจนพิชัยมึนงงไปหมดที่ตบหน้าคือการท้าดวล เขาบอกพิชัยด้วยเสียงดังฟังชัดได้ยินกันทั่วห้องจะเลือกดาบปืนมีดหรืออะไรก็บอกมา คนถูกท้าเลือกอาวุธก่อน กาญชนกผลักอกพิชัยซึ่งเซแซดไปประทาโต๊ะแล้วกลิ้งลงไปค้างกับเก้าอี้ ข้างๆเข่าทรุดลงดิ้นอึกอักสักครู่จึงตั้งตัวลุกขึ้นนั่งได้ พิชัยหน้าแดงก่ำด้วยความโกรธเมื่อลุกพรวดขึ้นยืน ไอ้การมึงตายเขาคำราม ก็ต้องลองก่อนกาญชนกพูดใครตายเดี๋ยวรู้กัน ปืนมันง่ายยิงสุ่มๆฟุกก็เจอมีดดีกว่าตัวต่อตัวกล้าไหมล่ะ อะไรก็เอาทั้งนั้นกาญชนกตอบ เขาแตะแขนสุนันทินีพาไปนั่งเก้าอี้ชิดผนังลากตัวเล็กตัวหนึ่งไปตั้งข้างๆหยิบปืนพกที่หยิบมาทั้งสองกระบอกจากเคบินของพิชัยวางไว้ให้ใกล้มือหลังจากปลดเซฟให้เรียบร้อยแล้ว เขายืนมองหล่อนครู่หนึ่งหล่อนไม่กล้าสบตาเขาอยากจะพูดให้กำลังใจเขาบ้างแต่ก็พูดไม่ออกหล่อนยังขื่นขมอยู่ในใจนึกอยู่ตลอดเวลาว่าเขาแกล้งให้พวกสลัดไปเอาตัวหล่อนมาหลังจากนั้นหล่อนเองก็เป็นคนขอร้อง หลังจากหล่อนเองเป็นคนขอร้องให้เผาส่งเขามาขึ้นเรือสลัดโดยรู้เท่าไม่ถึงการ หล่อนทราบว่าเขาให้ปืนหล่อนเพราะอะไรถ้าเขาพลาดถูกพิชัยสังหารหล่อนก็จะได้ใช้ปืนนั้นป้องกันตัว อาจจะต้องฆ่าตัวตายหนีชะตากรรมก็ได้ สีตองยืนพิงประตูหลังมองเหตุการณ์ด้วยดวงตาใส อย่างกระตือรือร้นแต่คนเสิร์ฟผอมบางอีกคนหลบอยู่ข้างหลัง พวกสลัดลุกขึ้นเลื่อนโต๊ะเข้าชิดผนังขมีขมันเปิดที่ว่างกลางห้องให้คู่ต่อสู้มีการวางเงินพนันกันอย่างเร่งรีบ มังกงนั่งเฉยอยู่ที่โต๊ะตัวเดิมไม่พนันขันต่อกับใครเขาจับตาดูกาญชนกอย่างพินิจ กาญชนกมองไปพบจำเริญกำลังวางเงิน เขาหัวเราะกับกาญชนกเสียอีก ขอโทษทีแต่ต้องหาเงินใช้บ้างให้เงินไปเมื่อกี้นี้น่ะถือว่าเป็นของเอ็ง ถ้าลูกพี่เขาชนะเขาจะยึดเป็นของเขาหมด ฉันอาจจะชนะก็ได้พี่เริน กาญชนกพูดยิ้มยิ้ม ยากว่ะ มังกงยังมองกาญชนกสุนันทินีเริ่มรู้สึกตกใจมากขึ้นหล่อนกำลังฝันร้ายวุ่นวายไปหมดทุกอย่างกาญชนกกำลังจะดวลมีดสั้นกับสลัดหน้าบากเพื่ออะไร เพื่อตัวหล่อน เขาอ้างสิทธิ์เหนือตัวหล่อนพร้อมกับพี่ชัยซึ่งจะต้องตัดสินด้วยการต่อสู้ว่าใครจะเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์นั้น ถ้าเขาตายหล่อนจะต้องเป็นของพี่ชัยอย่างนี้กำลังที่เขาเรียกว่าศึกหน้านาง หล่อนจับตามองกาญชนกผู้ชายกำลังนี้คนนี้กำลังต่อสู้สลัดใจเหี้ยมเพื่อหล่อน เขาเป็นผู้ชายคนที่หล่อนคิดว่ารักในระยะหลังนี้แต่หล่อนก็ขับไล่เขาออกมาด้วยความโกรธ ดวงหน้านั้นเรือนร่างนั้นหล่อนเคยกอดจูบแนบชิดยังไม่ลืมถึงแม้อารมณ์ชังจะมีหลงเหลือบ้าง ผู้ชายอสัตย์ปากพูดอ่อนหวานแต่ก็หลอกลวงทั้งเพ สัญชาติสุนัขอดกินอาจมไม่ได้แต่ถ้าเขาตายชะตากรรมของหล่อนก็จะรุนแรงนัก พี่ชัยบุกก่อนช่วงแทงแต่ละครั้งหนักหน่วงรุนแรงขณะที่กาญชนกปักหลักมั่นคงคอยเบี่ยงหลบคมมีดไว้ก่อน ในระยะหลังนี้กาญชนกแทบจะควบคุมสภาพการอยู่รอดของตนเองไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคนอื่นทั้งนั้นว่าเขาจะอยู่หรือตาย ผู้พิพากษาตัดสินประหารเขาผู้คุมจะฆ่าเขารักษาไปเอาตัวเขาออกมาจากคุกและเผาก็ส่งเขามาขึ้นเรือสลัดเขามีความรู้สึกยินดีอยู่ลึกๆว่า อย่างน้อยในขณะนี้เขาตัดสินชะตาชีวิตด้วยฝีมือของตัวเองในการประลองฝีมือกับพี่ชัยเขาจะอยู่หรือตายด้วยตัวเองไม่ใช่ด้วยประกาศสิทธิ์ของผู้อื่น กาญชนกตั้งใจรับมากกว่ารุกอยากดูเชิงคู่ต่อสู้มากกว่าอื่นแต่ไม่นานก็ทราบว่าพี่ชัยมีฝีมือไม่ใช่เล่นที่จำเริญเล่าว่าเขามีสมบัติมาก เพราะรวบสมบัติคนอื่น เพราะรวบสมบัติคนที่เขาฆ่าตายนั้น จำเริญคงเล่าจริงๆไม่ได้ขู่เล่น อย่างไรก็ตาม กาญชนกจับได้ว่าพิชัยต่อสู้แบบลุยแหลกไม่ได้มีเทคนิคหรือลูกเล่นอย่างใดในการต่อสู้ อาศัยความคล่องตัวบุกถึงคู่ต่อสู้ไม่ให้ตั้งตัวคิดได้ เขาจึงรอโอกาส พอพิชัยเผลอก็เปิดชายโครงว่าง เขาก็แทงสวนเข้าไป เห็นเสื้อขาด เห็นโลหิตซึม แต่กาญชนกก็ทราบว่าไม่ใช่แผลฉกรรจ์ ถากเนื้อไปเท่านั้นเอง กลยุทธ์ลุยแหลกของพิชัยทำให้เขาเหนื่อย เขาคงเคยแต่ซื่อ <coughs> เขาคงเคยต่อสู้แต่กับมือรอง ซึ่งอาจจะกลัวกิตติศัพท์ของเขาอยู่แล้วเป็นปฐม โหมหนักสักครู่พิชิตได้ง่ายดาย แต่กาญชนกเป็นนักสู้ที่สุขุมกว่า เขารู้ตัวว่าเวลานี้อยู่ในรังสลัด พลาดท่าเสียทีไม่ได้เลย ไม่ใช่เพราะเฉพาะเขาคนเดียวที่ต้องเอาชีวิตให้รอด แต่เขาจะต้องให้ความพิทักษ์สุนันทินีอย่างสุดกำลัง เมื่อคิดว่าสุนันทินีจะตกไปอยู่ในเงื้อมือกักขระของพิชัย กาญชนกก็บอกตัวเองว่าเขาตายไม่ได้เป็นอันขาด เขารับมากกว่ารุก ขอให้พิชัยอ่อนแรง เขาจะได้เริ่มรุกบ้าง กาญชนกยิงปืนแม่น ทั้งปืนยาวและปืนพก แต่ไม่เคยมีความจำเป็นต้องต่อสู้ด้วยมีดสั้น ความจำเป็นและสมรรถภาพในการปรับตัว สอนให้เขารับมือพิชัยได้อย่างไม่หวาดหวั่น กาญชนกไม่หวั่นอะไรเลย และถ้าเขาพอจะสู้ได้ ความร้ายกาจอยู่ที่ว่าเขาจะถูกมัดมือมัดเท้า ทำอะไรไม่ได้เลย ในระหว่างความสุขุม ความบุ่มบาม ความสุขุมมักเป็นต่อ ไม่นานพิชัยก็ได้อีกแผลที่ไหล่ กาญชนกถอยแล้วยิ้มบางๆ เขาคิดว่าพิชัยอาจจะบอกเลิก เห็นว่าไม่คุ้มกับผู้หญิงคนเดียว สุนันทินีมีความหมายสำหรับกาญชนก แต่พิชัยก็อาจเห็นเป็นผู้หญิงธรรมดา เขาจะฉุดใครมาจากไหนอีกก็ได้ พิชัยยิ่งโกรธแผลใหม่ที่บุกหนักเข้าไปอีก สุนันทินีตัวงอเมื่อเห็นบุรุษสองคนเข้าประชิดตัวกัน แขนเงื้อสูง มีดยันกันอยู่อย่างเอาเป็นเอาตาย กาญชนกเกือบถูกเฉี่ยวหน้าท้องเมื่อแยกจากกัน แต่เขาก็แทงสวนทันที พิชัยหลบหนีไม่พ้น พี่ชัยแทบหนีไม่ทัน พี่ชัยกำลังโกรธและเหนื่อยด้วย เขาทราบว่าถ้าโค่นกาญชนกไม่ลงใน 2-3 นาทีนี้เขาคงหมดแรง จึงทวีความหนักหน่วงในการรุก เขาแทงมีดผิดลงไปบนโต๊ะที่มังกงนั่งอยู่ ไม่หลีกหลบเข้ามุมอย่างโต๊ะอื่น รีบร้อนดึงขึ้นมากไป มีดก็เลยหักคาโต๊ะ พี่ชัยมองด้ามมีดในมืองงๆ แล้วก็เหวี่ยงทิ้งไปข้างหลัง แบมือทั้งสองข้าง กาญชนกคิดว่าเขายอมแพ้ บอกเลิกก็พยักหน้าลดมือถือมีด หันเดินกลับไปหาสุนันทินี สุนันทินีมองผ่านเขาไปข้างหลังแล้วร้องกรีด กาญชนกหันขวับไปเห็นคมมีดขาววับ เพิ่งจะพ้นขอบรองเท้าบูทที่พี่ชัยสวมอยู่ ร่างของพี่ชัยยืดตรง มีมือที่ชักมีดจากขอบรองเท้าเหวี่ยงสูงขึ้นเตรียมขว้าง กาญชนกขว้างมีดในมือก่อนโดยไม่มีเวลาเกร็งเป้า ด้ามมีดโขกเข้าที่หน้าผากของพี่ชัยโดยแรง เขาเสียหลักทั้งที่ยังไม่ทันขว้างมีดตกลงที่พื้น มีดทั้งสองเล่มอยู่ใกล้เท้าพี่ชัย เขายิ้มเมื่อลดตัวลงหยิบมีดเล่มของเขาขึ้นมา เพราะอยู่ใกล้เท้าที่สุด กาญชนกถอย มองพี่ชัยอย่างระวัง เขาไม่มีอาวุธ แต่พี่ชัยไม่ใช่นักกีฬา การ มังกงเรียก กาญชนกถอยเข้าใกล้โต๊ะมังกงไม่รู้ตัว เขาเห็นมือถือมีดที่ยื่นมา เขาก็เอื้อมมือไปคว้า แล้วจนสุดตัวเมื่อพี่ชัยโผล่เข้ามา กาญชนกเริ่มเข้าใจแล้ว ถึงกฎหมายสลัด กรณีพิพาทต้องตัดสินด้วยการต่อสู้ เขาคิด ว่านับกันแค่แพ้หรือชนะ ไม่จำเป็นต้องถึงตาย ที่ตายเพราะพลาดพลั้ง หรือเพราะอีกฝ่ายไม่ไว้ชีวิต เขาทราบว่าพี่ชัยคงเล่นงานเขาถึงตายได้ ถ้ามีโอกาส แต่เขาเองคิดว่าจะสู้พอชนะเท่านั้น ถึงตอนนี้เขาทราบแล้วว่า ทั้งพี่ชัยและตัวเขาไม่มีทางเลือก คนหนึ่งจะต้องตาย กาญชนกยิ้มไม่ออก เพราะต้องตั้งสมาธิ เขาจะไม่ชอบอย่างไรก็ต้องเอาชีวิตคนหนนี้ เพื่อความอยู่รอดของตนเองและภรรยา พี่ชัยจะไม่หยุด จนกว่าจะฆ่าเขาได้ และเขาจำเป็นจะต้องยุติพี่ชัยก่อนหัวหน้าสลัดจะฆ่าเขาได้ กาญชนกเลิกรับอย่างเดียว เขาเริ่มรุกประชิด แทงได้เมื่อไหร่เป็นแทง เขาเริ่มรู้สึกล้าแขน แต่คิดว่าพี่ชัยจะหนักกว่าเขา เขาบุกไม่ให้พี่ชัยตั้งตัวเลย รู้สึกแปลกเหมือนกัน ที่ตัวเองไม่ได้แผล หรือจะโดนถากๆ เวลามีดเฉี่ยวแล้ว ไม่รู้ตัวก็ไม่ทราบ พี่ชัยโดนเข้าอีก 2-3 แผลเป็นแผลตื้น เพราะกาญชนกยังแทงไม่ถนัด พี่ชัยถอยฉะ มือที่ มือที่การ์ดเริ่มตก และกาญชนกก็เห็นช่องแทงสวนเข้าไปโดยเร็ว พิชัยเซถอยหลัง มีดของกาญชนกติดอกไปด้วย เขาล้มลงตึงหงายกับพื้น แอ่นตัวขึ้นครางครั้งหนึ่ง แล้วก็พับลงไม่ไหวติง กาญชนกหน้าเครียดคล้ำ ขณะมองไปยังพวกสลัดที่รายล้อมอยู่ แต่ละคนอ้าปากตาค้าง เงียบกริบไปกันหมด อย่างไรก็ตาม ไม่มีใครลุกขึ้นมาจัดการกับเขา รู้สึกว่าทุกคนยอมรับในชัยชนะของเขา พี่ชัยอาจจะเป็นหัวหน้า แต่เมื่อมีคนใหม่มาปราบได้ ก็เป็นที่ยอมรับกัน พวกสลัดเริ่มขยับตัวหลังจากที่นั่งแข่งกันอยู่ แต่ก็หันไปดื่มเหล้ากันบ้าง จ่ายและรับเงินกันบ้าง เป็นอันว่าจบรายการ ถ้าอยากมีใครมาท้าทายกาญชนกก็คงเป็นคราวหลังให้เสร็จกันไว้เป็นคราวๆ กาญชนกเดินเข้าไปจับด้ามมีดดึงขึ้นมาแล้วเช็ดจนสะอาดกับเสื้อที่พี่ชัยสวมอยู่นั่นเอง เขาเดินกลับมาวางมีดลงบนโต๊ะตรงหน้ามังกง มีดเล่มนี้คมและเบามือดี ขอบคุณพี่มังกงที่ให้ยืม ไม่ต้องเกรงขอบใจ ถ้าพี่ชัยไม่มีมีดช้าข้าก็จะให้มัน พี่เป็นนักกีฬาดี คนเคยถูกมัดให้เขาเฆี่ยนข้างเดียว ก็อยากให้โอกาสคนอื่น ได้สู้อย่างเขี้ยวเล็บเสมอกัน ผู้หญิงเป็นของฉันใช่ไหมพี่ ยิ่งกว่าผู้หญิง มังกงยักไหล่ กาญชนกยักไหล่ไม่เข้าใจนัก แต่เขาได้สุนันทินีมาก็พอใจแล้ว เขาปล่อยหล่อนไปอยู่ในมือสลัดไม่ได้ จำเริญลุกมาตบไหล่เขา ฝีมือไม่เลวเลยนี่ ไอ้น้องชาย ทำหงิมหงิมนึกว่าไม่สู้ ที่แท้ซ่อนคมเชียวละ ขอบใจพี่เริน นอกจากผู้หญิงแกจะได้ทั้งหมดเลยที่เป็นของพี่ชัยเขา จำเริญบอก เรือทั้งลำ เงินทอง ข้าวของทั้งหมด แถมส่วนแบ่งของพี่ชัยที่เขาได้มาคราวนี้ แกชนะขาวสะอาดจริงๆว่ะ หรือไงพวกเรา ชนะจริงๆ ไม่เถียงหรอก คนหนึ่งตอบมา ให้เขาเถอะ กว่าจะได้ก็เจียนตาย อีกคนหนึ่งพูด พี่ชัยไม่ใช่เล่นๆ สมแล้ว มังกงอุทานขึ้นด้วยเสียงฟ้าลั่นของเขา เจ้าพ่อเกาะอูฐทำเบ่งเป็นเจ้าเกาะ มีขี้ข้าเป็นพัน ให้ไอ้ขี้ข้าเป็นผัวลูกสาวเสียให้สะใจ สมใจกูนักแล้ว ถ้ากูไม่เป็นอย่างนี้ก็จะเล่นเสียเอง กาญชนกคิดว่ายังโชคดีเพราะถ้ามังกงไม่เปลี่ยนชื่อจากมังกร เป็นคล้ายปลาแขยงน้ำเค็มเขาอาจต้องรับมือกับบุรุษร่างยักษ์ผู้นี้อีกคนเพื่อชิงตัวสุนันทินีมีหวังพลาดท่าเสียทีเพราะเขาเหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว เขาไม่อยากสู้มังกงเพราะคิดว่ามังกงเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวกว่าพิชัยหลายเท่าข้อสำคัญเขาก็ออกจะสงสารบุรุษผู้นี้อยู่บ้าง นนท์อาจไม่ตั้งใจทำรุนแรงแต่เขาก็ต้องคุมงานให้อยู่ จะปล่อยให้ทะเลาะเบาะแว้งฆ่าฟันกันเองไม่ได้เขาลงโทษด้วยการสั่งโบยแต่คนที่รับคำสั่งคงจะทำหนักมือเกินไปคงจะเป็นคนอย่างประชุมที่ชอบทำร้ายคนไม่มีทางสู้เห็นคนเจ็บตัวแล้วมีความสุขตราบใดที่ตัวเองไม่ถูกคุกคามซึ่งถ้าต้องต่อสู้กันตัวต่อตัวก็คงไม่เอา เป็นอันตกลงจำเริญพูด เอานางนี่ไปกกได้จนกว่าจะตกลงเรื่องค่าไถ่กับพ่อมันได้ มังกงเรียกเหล้าซึ่งสีตองกับสาวผอมบางคนนั้นได้รีบยกมาให้ทันใจ กาญชนกค่อยหัวเราะออกโล่งใจว่าทุกอย่างเรียบร้อย พวกสลัดมีแก่ใจดื่มให้ชัยแก่ชัย พวกสลัดมีแก่ใจดื่มให้แก่ชัยชนะของเขาส่วนศพของพิชัยก็ถูกหางร่อมแร่งเอาไปทิ้งไว้ที่ไหนกาญชนกก็ไม่ทราบไม่มีใครแสดงความอาลัยรักพิชัยสักคน สุนันทินีนั่งเอามือปิดหน้าร้องไห้สะอื้นด้วยความโล่งใจ แต่พวกสลัดก็คงเข้าใจว่าหล่อนกลัวที่จะตกเป็นของเขา เขากลับไปเอาปืนที่โต๊ะมองหน้าหล่อนหล่อนแหงนมองเขาด้วย นิดหนึ่ง แต่น้ำตาก็เอ่อท้นมาอีกเขาทราบว่าหล่อนเครียดมากเขาเองก็เครียดถ้าเป็นผู้หญิงก็คงอยากนั่งลงร้องไห้เหมือนกันเขาเดินไปยังเชลยสามคนซึ่งเป็นคนงานที่เขารู้จักหน้าทั้งนั้นและเขา ก็รู้จักเขาดีว่าเป็นคนโปรดของท่านนนท์ ใครอยากอยู่ที่นี่หรือว่าอยากกลับเกาะอูฐเขาถาม คนทั้งสามคนยิ้มแย่มองตากันเกี่ยงจะให้ตอบก่อน อ้ออยากกลับเกาะอูฐ กาญชนกพูดเสียงดังอยู่เป็นไทแก่ตัวดีๆไม่ชอบชอบไปเป็นขี้ข้าเขางั้นเหรอ ทั้งสามคนอึกอักแต่ความจริงอยากกลับเกาะอูฐมากกว่าถึงแม้งานจะหนักก็มีกินมีใช้พอควรอยู่ที่นี่ในรังสลัดดูน่ากลัวฆ่าฟันกันเป็นผักปลาเขาทั้งสามไม่ได้มีฝีมืออย่างคุณการซึ่งฆ่าหัวหน้าสลัดได้สดๆร้อนๆ อยากกลับก็จะให้กลับ กาญชนกรวบรัดหวังใจว่าสามบุรุษนี้พอจะเข้าใจว่าเขาต้องการอะไร แกสามคนไปบอกท่านนนท์นะว่าคุณสุปลอดภัยเวลานี้อยู่กับฉัน ฉันจะกักตัวไว้จนกว่าท่านจะจ่ายค่าไถ่ให้ตามที่เราจะเรียกร้องและจะเขียนหนังสือไปให้ตกลงไปแน่นะ ทั้งสามคนผงกศีรษะรับอย่างเร็วๆ ไอ้กากมังกงด่าอยู่ดีๆไม่ชอบชอบเป็นขี้ข้าเขาสักวันเถอะมึงจะโดนอย่างข้าเข้าจึงจะรู้สึก กาญชนกไม่คิดว่าคนทั้งสามจะถูกลงทัณฑ์รุนแรงเพราะเป็นคนเงียบๆเฉยๆให้ทำอะไรก็ทำไม่เคยแข็งขืน จะให้เรือออกไปส่งเช้าพรุ่งนี้จำเริญบอกระหว่างนี้ให้มันกินข้าวปลากันเสียให้เสร็จนางนั่นด้วยป่านนี้ท้องกิ่วเต็มทีแล้วเดี๋ยวเกิดลมใส่ตายชักขึ้นมาจะอดแดกเงินล้านข้อสำคัญเดี๋ยวเจอไอ้หมอนี่เข้าอดอยากปากแห้งมายังไงก็ไม่รู้ควบขี่ทั้งคืนจะไม่ไหว กาญชนกรู้สึกระคายหูแต่ก็ต้องยิ้มรับอย่างชอบอกชอบใจ เขาเห็นสุนันทินีตาเขียวก็นึกภาวนาอย่าให้แผงฤทธิ์ขึ้นมาตอนนี้ อะไรทนได้ก็ทนไปก่อนถ้ารอดชีวิตไปจากเกาะสลัดนี้แล้วค่อยพูดกัน อย่างไรก็ตามผู้หญิงผอมบางคนนั้นยกจานอาหารมาตั้งตรงหน้าเป็นข้าวราดแกงธรรมดามีไข่พะโล้สีซีดๆวางปากจานมาให้ลูกหนึ่งสุนันทินียิ้มกับหล่อนบอกขอบใจแล้วลงมือรับประทานอย่างหิวโหย กาญชนกขอบ้างเรียกเสียงเฮฮา เอา5 จานเลยใครคนหนึ่งตะโกน2ก็พอ กาญชนกตอบยิ้มยิ้ม เขารับประทานไปจานครึ่งพร้อมกับไข่2 ฟองคิดว่าพอเป็นกำลังให้อีกระยะหนึ่ง ระหว่างนี้จำเริญไปเอาผ้าแดงมาจากไหนก็ไม่ทราบเป็นผ้าตัดเสื้อสีแดงสดยาวประมาณ5 เมตรเห็นจะได้เอามาบิดบิดขมวดขมวดล่ามคอสุนันทินีไว้ทิ้งชายยาวซึ่งเขานำมามอบให้ถึงมือกาญชนกเลยทีเดียว กาญชนกเห็นพวกสลัดยิ้มแย้มมองกันก็เลยแสดงให้ดูเพื่อจะเป็นรายการปิดท้ายการดวลที่เขาผ่านมาแล้วเขายกชายผ้าแดงขึ้นให้เห็นทั่วกันกระตุกกระตุกให้สุนันทินีขยับเข้ามาใกล้ตัว เขากระชากหล่อนเข้ามากอดแล้วหัวเราะลั่นให้ฟังคล้ายๆเสียงผู้ร้ายในหนังมือข้างหนึ่งกุมเอวหล่อนกดไว้อีกมือลูบไล้ความงอนงามของตะโพกด้านหลังและด้านข้างระเรื่อยไปข้างบนสุนันทินีดิ้นและทุบอกเขาโกรธที่เขาลูบคลำทำท่าน่าเกลียดต่อหน้าคน แต่กาญชนกก็จำต้องแสดงต่อหน้าพวกสลัดไว้บ้างเขาทราบว่าถ้าพี่ชัยได้ตัวสุนันทินีจะทำจ้วงจาบกักขระมากกว่านี้เป็นหลายเท่า ถ้าเขาทำเรียบร้อยให้เกียรติสุภาพสตรีอย่างปกติวิสัย พวกสลัดอาจจะสงสัยเจตนาของเขา เจ้าคนงานสามคนนั้นทราบว่าเขาเข้านอกออกในบ้านใหญ่ได้ นายเรียกรับใช้ใกล้ชิด เขาไม่มีเหตุผลอะไรจะต้องจงเกลียดจงชัง เจ้าพ่อเกาะอูฐอย่างมังกง ถ้าสามคนนั้นเกิดพูดขึ้นมา เขาก็ลำบาก เขาทำแบบนี้ก็พอเห็นชัดว่าเขามีเจตนาจะเฟ้นฟอนลูกสาวเจ้าพ่อ ซึ่งเขาเคยต้องรับใช้ในฐานะต่ำต้อย มังกงและพวกสลัดก็ดูจะชอบใจว่าลูกสาวเจ้าพ่อเกาะอูฐจะตกเป็นเครื่องเล่นของสลัด เขาจูบหล่อนต่อหน้าพวกสลัด จูบอย่างจงใจแกล้ง ขยำขยี้ ก่อนจะจับตัวหล่อนพาดบ่า แล้วตบฉาดเข้าที่บั้นท้ายอย่างมือหนัก สุนันท์ร้องกรีด สุนันทินีร้องกรีด ปล่อยนะ คนบ้า คนผีทะเล กาญชนกยิ้มกว้าง ขณะที่พวกสลัดหัวเราะกันเกลียว ตบมือ กระทืบเท้า และเป่าปากกันเป็นที่สนุกสนาน จบบทที่58